พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมหนึ่งซามูเอล บทที่สาม พระเจ้าทรงเรียกซามูเอล เด็กชายซามูเอลปรนนิบัติพระยาเวห์ต่อหน้าเอลี ในสมัยนั้น พระดำรัสของพระยาเวห์มีมาแต่น้อย ไม่มีนิมิตบ่อยนัก อยู่มาครั้งนั้น เอลีนอนอยู่ในที่นอนของท่าน ตาของท่านเริ่มมัว มองไม่เห็นอะไร ตะเกียงของพระเจ้ายังไม่ดับ ซามูเอลนอนอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ ที่ที่หีบของพระเจ้าอยู่ที่นั่น พระยาเวห์ทรงเรียกซามูเอล และซามูเอลทูลตอบว่า ข้าพเจ้าอยู่นี่ เขาจึงวิ่งไปหาเอลีและว่า ข้าพเจ้าอยู่นี่ ท่านเรียกข้าพเจ้า แต่เอลีตอบว่า เราไม่ได้เรียกเจ้า จงกลับไปนอน เขาก็ไปนอน และพระยาเวห์ทรงเรียกขึ้นอีกว่า ซามูเอลเอ๋ย และซามูเอลก็ลุกขึ้นไปหาเอลีกล่าวว่า ข้าพเจ้าอยู่นี่ ท่านเรียกข้าพเจ้า แต่เอลีตอบว่า ลูกเอ๋ย เราไม่ได้เรียกเจ้า จงกลับไปนอน ซามูเอลไม่เคยรู้จักพระยาเวห์ และพระยาเวห์ยังไม่เคยทรงสำแดงพระดำรัสของพระองค์แก่เขา และพระยาเวห์ทรงเรียกซามูเอลครั้งที่สาม ซามูเอลก็ลุกขึ้นไปหาเอลีกล่าวว่า ข้าพเจ้าอยู่นี่ ท่านเรียกข้าพเจ้า แล้วเอลีจึงเข้าใจว่า พระยาเวห์ทรงเรียกเด็กนั้น เพราะฉะนั้นเอลีจึงพูดกับซามูเอลว่า จงไปนอนเสีย และถ้าพระองค์ทรงเรียกเจ้า ให้เจ้าทูลว่า พระยาเวห์เจ้าข้า ขอตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ ซามูเอลจึงกลับไปนอนในที่ของเขา และพระยาเวห์เสด็จมาทรงยืนอยู่ ทรงเรียกอย่างครั้งก่อนๆว่า ซามูเอล ซามูเอลเอ๋ย และซามูเอลทูลตอบว่า ขอตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ แล้วพระยาเวห์ตรัสกับซามูเอลว่า ดูเถิด เราจะทำสิ่งหนึ่งในอิสราเอล หูของทุกคนที่ได้ยินจะอื้อไป ในวันนั้น เราจะทำทุกสิ่งที่เรากล่าวไว้เกี่ยวกับพงศ์พันธุ์ของเอลีให้สำเร็จ ตั้งแต่ต้นจนถึงที่สุด ดังนั้น เราจึงประกาศแก่เขาว่า เราเองจะลงโทษพงศ์พันธุ์ของเขาเป็นนิจ เพราะความบาปชั่วซึ่งเขารู้แล้ว เพราะบุตรทั้งสองของเขานำคำสาปแช่งมาสู่ตน และเขาก็ไม่ได้ห้ามปราม เพราะฉะนั้นเราจึงปฏิญาณต่อพงศ์พันธุ์ของเอลีว่า ความบาปชั่วของพงศ์พันธุ์เอลีนั้น จะลบล้างเสียด้วยเครื่องสัตวบูชา และของถวายไม่ได้ตลอดไป ซามูเอลนอนอยู่จนรุ่งเช้า เขาเปิดประตูพระวิหารของพระยาเวห์ และซามูเอลก็กลัว ไม่กล้าบอกนิมิตนั้นแก่เอลี เอลีก็เรียกซามูเอลมากล่าวว่า ซามูเอลลูกเอ๋ย และซามูเอลตอบว่า ข้าพเจ้าอยู่นี่ และเอลีถามว่า เรื่องอะไรนะที่พระองค์ทรงบอกเจ้า ขออย่าปิดบังไว้จากเราเลย ถ้าเจ้าปิดบังสิ่งใดไว้จากเรา ในเรื่องทั้งสิ้นที่พระองค์ทรงบอกแก่เจ้า ก็ขอพระเจ้าทรงลงโทษเจ้า และทรงเพิ่มโทษมากขึ้น ดังนั้นซามูเอลจึงเล่าเรื่องทุกอย่างแก่เอลี ไม่ได้ปิดบังอะไรไว้จากท่าน และเอลีว่า พระองค์คือพระยาเวห์ ขอทรงทำสิ่งที่ทรงเห็นว่าดีเถิด และซามูเอลก็เติบโตขึ้น และพระยาเวห์สถิตกับท่าน ไม่ให้วาจาทั้งหมดของท่านตกไปเปล่า และชนอิสราเอลทั้งปวง ตั้งแต่ดานถึงเบเฮอเชบาก็ทราบว่า ซามูเอลได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้เผยพระวจนะของพระยาเวห์ และพระยาเวห์ทรงปรากฏอีกที่ชิโล เพราะพระยาเวห์ทรงสำแดงพระองค์แก่ซามูเอลที่ชิโล โดยพระดำรัสของพระยาเวห์ และถ้อยคำของซามูเอลมาถึงคนอิสราเอลทั้งปวง พระธรรมหนึ่งซามูเอล บทที่สี่ คนฟิลิสเตียยึดหีบพันธสัญญา คนอิสราเอลยกกองทัพออกไปทำสงครามกับพวกฟิลิสเตีย ตั้งค่ายอยู่ข้างเอเบนเอเซอร์ พวกคนฟิลิสเตียตั้งค่ายอยู่ในอาเฟก พวกฟิลิสเตียจัดพลเป็นแนวเข้าต่อสู้กับอิสราเอล และเมื่อสงครามขยายวงออกไป อิสราเอลก็พ่ายแพ้แก่พวกฟิลิสเตีย พวกเขาฆ่าชายอิสราเอลประมาณ สี่พัน คนในสนามรบ และเมื่อพวกทหารกลับมาสู่ค่าย พวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลกล่าวว่า ทำไมพระยาเวห์จึงทรงให้เราพ่ายแพ้แก่พวกฟิลิสเตียในวันนี้ ให้เราไปนำหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์มาจากเมืองชิโลเถิด เพื่อว่าพระองค์จะเสด็จมาท่ามกลางเรา และทรงช่วยพวกเราให้พ้นจากมือศัตรู ประชาชนจึงใช้คนไปที่เมืองชิโล และพวกเขานำหีบพันธสัญญาแห่งพระยาเวห์จอมทัพ ผู้ประทับเหนือเครูบมาจากที่นั่น บุตรทั้งสองของเอลี คือฮบนีและฟีเนหัส ก็อยู่กับหีบพันธสัญญาของพระเจ้าที่นั่น เมื่อหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์มาที่ค่ายแล้ว คนอิสราเอลทั้งสิ้นก็โห่ร้องเสียงดัง จนแผ่นดินก้องไปด้วยเสียงนั้น และเมื่อพวกฟิลิสเตียได้ยินเสียงโห่ร้องเช่นนั้น เขาก็กล่าวว่า เสียงโห่ร้องอึกทึกครึกโครมในค่ายของพวกฮิบรูนั้น หมายความว่าอะไรกัน พอพวกเขาทราบว่าหีบพระยาเวห์มาที่ค่ายแล้ว พวกฟิลิสเตียก็กลัว เพราะพวกเขากล่าวว่า พระเจ้าได้เสด็จมาที่ค่ายแล้ว และพวกเขากล่าวว่า วิบัติแก่พวกเรา เพราะแต่ก่อนไม่เคยเกิดเรื่องอย่างนี้เลย วิบัติแก่พวกเรา ใครจะช่วยกู้พวกเราจากพระอันทรงฤทธานุภาพเหล่านี้ได้ พระเหล่านี้เป็นผู้ที่ฆ่าฟันชาวอียิปต์ด้วยภัยพิบัติทุกชนิด ในถิ่นทุรกันดาร โอ้ พวกฟิลิสเตียเอ๋ย จงกล้าหาญเถิด จงเป็นลูกผู้ชาย เพื่อพวกเจ้าจะไม่เป็นทาสของพวกฮิบรู ดังที่พวกเขาเคยเป็นทาสพวกเจ้า จงเป็นลูกผู้ชายและเข้ารบ เพราะฉะนั้นพวกฟิลิสเตียจึงสู้รบ และอิสราเอลก็พ่ายแพ้ ต่างก็หนีไปยังเต็นท์ของเขา ครั้งนั้นมีการฆ่าฟันกันหนักมาก เพราะทหารราบของอิสราเอลตายเสียสามหมื่นคน และหีบของพระเจ้าถูกยึดไป และบุตรทั้งสองของเอลี คือฮบนีและฟีเนหัสก็ตายด้วย